รื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชี้ช้าง yiiiwhaปรียากานต์ในน้ำผึ้งขม ร้องไห้ทุกตอนไม่เกินจริง และเทคนิคเรียกน้ำตา และอุปสรรคการร้องไห้คืออะไร เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
ต้องกินน้ำเยอะๆค่ะ ไม่ไหวว่ากินน้ำเยอะมากเป็นแบบน้ำอุณหภูมิห้องอะไรอย่างเงี้ยคือรู้แล้วว่าวันนี้ต้องร้องไห้เยอะก็คืออัดตั้งแต่เช้าเลยแต่ว่ามันก็จะแบบปวดเข้าห้องน้ำบ่อยหน่อย <laughs> ก็ต้องแลกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าวิวอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันคือมันมาได้ของมันอยู่เลย
มัน บิวอารมณ์มันก็เป็นไปตามแบบในละครเลยก็เทียบเคียงตัวละครร่าเริงกันหมดค่ะโดยเฉพาะพี่ท็อปกับพี่ผัดไทยหนูเล่นแล้วหนูต้องแบบระวังตัวสุดๆคือเอะอะปุ๊บยิหวาจะร้องไห้แล้ว พี่ท็อปก็จะมาแบบ เป็นป้าข้างบ้านที่ใส่ใจอะแล้วเขาก็จะมีความแบบว่า
ยังไงล่ะลูก
มีอะไรหลุดมาที่ซึ่งเราแบบว่าอุ้ย
แล้วก็ไหลสั่น
ตก ไหล่สั่นมากตรงกับชีวิตจริงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละค่ะความใส่ใจทำให้คนหายเศร้า แต่ในละครใส่ใจเกิน